อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องตรวจสอบตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดที่พัทยานะฮะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพประหลาดบนท้องฟ้าเหมือนกันชาวต่างชาตินะคะเขาเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าเอาไว้ได้อยู่ที่บริเวณแหลมฉบังค่ะไปดูกันนะคะภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้เป็นคลิปวิดีโอซึ่งนายจูกะโฮตินันชาวฟินแลนด์เจ้าของผับแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาถ่ายให้กับเพื่อนสาวขณะไปเล่นร่มบินที่บริเวณแหลมฉบังก็จะเห็นเป็นเนี่ยค่ะวัตถุประหลาดบินผ่านไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วนะคะวัตถุนี้มีลักษณะคล้ายกับจานบินที่เราเห็นอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยแหละค่ะนายจูกะบอกว่าคลิปนี้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือเมื่อนำไปให้เพื่อนๆดูก็ปรากฏว่าเพื่อนสังเกตเห็นวัตถุประหลาดนี้นะคะเลยเอาภาพมาขยายแล้วก็แสดงภาพกันแบบช้าๆก็จะเห็นว่ามีวัตถุประหลาดบินผ่านจริงพร้อมกับยืนยันนะคะว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดส่วนลำแสงประหลาดที่พบบนท้องฟ้าในตัวเมืองเชียงใหม่จนชาวบ้านแตกตื่นโทรศัพท์ไปสอบถามที่ศูนย์ข่าวช่องเจ็ดสีจังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากรองศาสตราจารย์บุญรักษาสุนทรธรรมผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนได้ไขปริศนาลำแสงประหลาดที่พบบนท้องฟ้าในช่วงเวลายี่สิบสองนาฬิกาเมื่อคืนนี้แล้วนะคะ
แรกก็ บอกว่าเป็นดาวหางนะฮะหรือเป็น คล้ายๆฝนดาวตกหรืออะไรเนี่ยเมื่อเรา วิเคราะห์แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันมันไม่ใช่เป็น
โดยบอกว่าไม่ใช่ดาวหางหรือว่าฝนดาวตกแต่เป็นชิ้นส่วนยานอวกาศของรัสเซียที่ปล่อยทิ้งออกมาค่ะ
วัตถุท้องฟ้าไม่ใช่เป็นดาวหางหรือเป็นฝนดาวตกใดๆทั้งสิ้นนะครับ